ทางที่ดีนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะมองหาสามีชาวต่างชาติเนี่ย อย่ามองว่าเขาเป็นตู้ ATM นะ ให้มองว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งที่ต้องการจะมาใช้ชีวิตร่วมกับคุณนะคะ แล้วแบบนั้นเนี่ยโอกาสที่คุณจะได้คือถึงจะสูงนะ แต่ถ้าคุณไปมองเขาเป็นแค่คนที่จะมาช่วยชุบชีวิตของคุณให้ดีขึ้น หรือคอย support เงินทองให้คุณแบบนั้นนะคะ โอกาสน้อยนะคะพูดตามตรงนะ เพราะฝรั่งก็มีหัวใจนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน พอดีเห็นข่าวที่เมืองไทยออกนะ ว่ามีเพจเพจหนึ่งที่ขายฝันให้กับสาวๆที่ต้องการจะหาสามีฝรั่งไฮโซนะคะ แล้วก็แพ็กเกจของเขาคือเลเวลที่1เนี่ยต้องจ่าย 30,000 บาทนะคะ ก็จะได้ฝรั่งแบบทั่วไปนะคะ มีงานมีรายได้ไม่สูงมากนะ แพ็กเกจที่2คือ 50,000 บาทนะคะ อาชีพเนี่ยก็จะเป็นระดับหมอวิศวกรนะคะ ส่วนเลเวลที่3คือ Exclusive นะคะ ราคา 100,000 บาทนะคะ ก็จะเป็นพวกนักธุรกิจเจ้าของฟาร์มนะคะ คืออย่างนี้ค่ะทุกคน ทุกคนต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะคะ คือดิฉันเนี่ยก็แต่งงานกับชาวต่างชาติเหมือนกันนะคะ เราต้องเข้าใจอย่างนี้ว่า ฝรั่งเนี่ยวัฒนธรรมของเขาจะไม่เหมือนคนเอเชียนะ ถ้าเป็นคนเอเชียอย่างคนจีนเนี่ยเขาจะมีแม่สื่อนะคะ แบบนั้นอ่ะพอมีโอกาสนะคะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ย ผู้ชายจีนเนี่ยเขาก็จะขี้อายนะคะ หรือเขาไม่มีเวลาที่จะมาหาคู่ชีวิตนะคะ ก็เลยใช้วิธีที่ว่าผ่านแม่สื่อนะ ซึ่งในประเทศจีนหรือไต้หวันหรือสังคมจีนน่ะเราจะเห็นเยอะนะคะ ว่านี่คือเขามีผู้ชายที่รอที่จะมาแต่งงานกับคุณจริงๆนะคะ แล้วพอสำเร็จเนี่ยก็คือทั้งคู่ได้มาเจอหน้ากันนะคะ หรือชอบพอกันตกลงว่าจะแต่งงานกันเนี่ย ก็จะมีอั่งเปาให้กับแม่สื่อเล็กๆน้อยๆแล้วแต่ฐานะของฝ่ายชายหรือแล้วแต่ที่เขาตกลงกันนะ แต่ฝรั่งคือมันคนละวัฒนธรรมกันนะคะ ดิฉันยังไม่เคยเห็นฝรั่งคนไหนที่บอกว่า ต้องไปผ่านแม่สื่อมาหาคู่นะคะ เพราะ หนึ่งก็คือฝรั่งเวลาเขาต้องการจะหาผู้หญิงไทยหรือคนเอเชียนะคะ ก็จะไปที่เว็บเดทนะคะ ไปลงโปรไฟล์ของตัวเองแล้วก็ไปคัดเองนะคะ หรือบางคนน่ะก็แล้วแต่ว่าเขาไปเจอกันตามสถานที่หรือว่าตามเพื่อนแนะนำนะคะ แต่อย่างกรณีของเพจนี้นะคะ เท่าที่ดิฉัน ฟังข่าวมานะคะ และสันนิษฐานว่า เขาน่าจะมาในรูปแบบที่ว่าค่าเสียเวลาแล้วก็เป็นค่าที่ปรึกษามากกว่านะคะ เพียงแต่ว่าเพจเกตที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันทำให้คนเข้าใจผิดว่า เขามีโปรไฟล์ของ ฝรั่งพวกนี้รอที่จะมาแต่งงานกับสาวไทยนะคะทุกคนสามารถเรียนรู้เองได้นะคะมี YouTube หรือปัจจุบันเนี่ยพวกเพจหาคู่ต่างๆหรือเว็บไซต์หาคู่ต่างๆเนี่ย เขาก็มี เครื่องมือแปลภาษาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณแค่เข้าไปศึกษาเข้าไปทำตามอย่าใจร้อนนะคะ ส่วนวิธีจะดูว่า ฝรั่งที่เราคบนั้นน่ะฐานะดีหรือไม่ดีนะจริงๆแล้วง่ายนิดเดียวค่ะไม่ยากเลยนะหนึ่งคือเราสามารถประเมินได้จากระดับการศึกษาของเขานะคะเพราะอย่างเช่นเมืองนอกเนี่ย รัฐบาลเขาจะกำหนดเลยว่าทุกคนน่ะต้องเรียนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือม.6 นะคะ สำหรับคนที่สามารถเรียนถึงระดับปริญญาตรีปริญญาโทหรือระดับด็อกเตอร์เนี่ยพวกนี้คือเขาจะต้องมีเงินอยู่แล้วล่ะนะคะหรือไม่ก็คือไปกู้เงินมาเรียนนะคะ แล้วคนพวกนี้จบออกมานะคะส่วนใหญ่คือ ค่าตอบแทนของเขาคือตามวุฒิการศึกษาของเขาหรือความสามารถเฉพาะด้านของเขาอยู่แล้วล่ะนะ สองก็คือดูจากงานของเขาที่ทำนะคะ เมืองนอกเนี่ยเขาจ่ายค่าตอบแทนน่ะตามงานที่คุณทำนะคะถ้างานที่ ยากและเป็นงานเฉพาะด้านนะคะพวกนี้คือค่าตอบแทนเขาก็ต้องสูงอยู่แล้วนะคะ ยังไงนะคะรายได้ของฝรั่งเนี่ยก็ไม่ได้น่าเกลียดอยู่แล้วนะคะ เงิน1ล้าน2ล้านบาทเนี่ยเขามีกันทุกคนนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ดูที่เงิน 1-2 ล้านบาทนะคะ ทุกคนเนี่ยเขาดูที่30ล้านบาทขึ้นไปหมดนะคะ ส่วนจะได้ฝรั่งแบบไหนเนี่ยมันไม่มีใครสามารถการันตีได้นะคะเพราะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้ชายด้วยนะคะว่าเขาสนใจโปรไฟล์ของผู้หญิงหรือเปล่านะคะ มันไม่ได้อยู่ที่คนที่ให้คำปรึกษานะคะมันอยู่ที่ตัวเราเองนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ย ถ้าคุณ ตั้งใจที่อยากจะมีสามีต่างชาตินะคะสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือต้องเข้าไปศึกษาเองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะเวลาที่คุณแต่งงานเนี่ยแล้วก็มาถึงเมืองนอกเนี่ยคุณก็ต้องมาเรียนรู้ชีวิตที่นี่นะคะมันไม่ใช่ว่า แค่คุณตัดสินใจ ว่าอยากจะได้แฟนนะแล้วก็หาใครก็ไม่รู้มาช่วยคุณหาแล้วพอคุณได้เสร็จนะเงินก็จะมาเลยมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะอันนี้คือชีวิตจริงนะคุณต้องมาใช้ชีวิตกับชาวต่างชาติที่ต่างวัฒนธรรมกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือต้องเรียนรู้เองนะอย่าคิดว่าเงินซื้อทุกอย่างได้นะคะมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะคะ ยังไงเนี่ยดิฉันก็หวังว่าผู้ชมของช่องนี้นะคะ คุณจะได้ความรู้นะคะและเอาไปปรับใช้กับในชีวิตประจำวันนะคะอย่าไปเสียเงินอะไรกับ ที่มันดูแล้วเป็นไปไม่ได้นะคะ ทางที่ดีนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะมองหาสามีชาวต่างชาติเนี่ย อย่ามองว่าเขาเป็นตู้ ATM นะ ให้มองว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งที่ต้องการจะมาใช้ชีวิตร่วมกับคุณนะคะ แล้วแบบนั้นเนี่ยโอกาสที่คุณจะได้คือถึงจะสูงนะ แต่ถ้าคุณไปมองเขาเป็นแค่คนที่จะมาช่วยชุบชีวิตของคุณให้ดีขึ้น หรือคอย support เงินทองให้คุณแบบนั้นนะคะ โอกาสน้อยนะคะพูดตามตรงนะ เพราะฝรั่งก็มีหัวใจนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะสามารถฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย